ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันไม่ดูไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าทำกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอะไรฉันต้องสงสัยจนมากเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอในมีเธอก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแล้วก็ให้ฉันเลือกคนนี้ฉันก็เลือกไม่ลง ของทั้งทั้งตัวละกัน I like everything about you ดาดาดาดีดาดีดาดาดาดี ดาดีดาดีดา โอ้ดาดีดาดีดา ฉันเลยเธอนะ spoil ได้ไหมให้ฉันได้รู้สิ่งที่เธอได้อยู่ นี่ผ่านไปครึ่งเพลงก็ไม่รู้เลยเนี่ย คือเธอมาใส่ผมในเขาแชมพูอย่างนี้ยังตาฉันเจอจืดฉันไม่เกี่ยวไม่ออกอย่างจืดนั้นไม่เคยจะบอก damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอะไรฉันต้องสงสัยจนผ่านเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอไม่ดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแล้วก็ให้ฉันถึงตอนนี้ฉันก็เลือกไม่ลง ของเธอทั้งตัวละกัน
จบยัง
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนแล้วชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแล้วก็ให้ฉันเลือกคนเดียวฉันก็เลือกไม่ลง ขอวางเธอทั้งตัวละกัน ดาดีดาดีดาดาดาดี ดาดีดาดีดา โอ้ดาดีดาดีดา